สวัสดีครับ วันนี้ก็เนื่องในโอกาสวันปีใหม่นะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปที่ปกติไม่เคยทำนะครับ ก็เป็นคลิปสาธิตการวาดรูปของผมนะครับ ว่า ผมวาดได้ยังไงวาดแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเราวาดยังไงบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการ fast forward นะครับ เพื่อให้มันผ่านไปเร็วขึ้น เนื่องจากว่าผมใช้เวลาวาดรูปนี้ทั้งหมด ค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาอัดวิดีโอ ตรงนี้ทีหลังนะครับ ก็เป็นการแนะนำว่าปกติผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ระยะเวลาที่วาดรูปนี้ทั้งหมดก็ประมาณสักเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ รูปนี้ก็มีต้นแบบนะครับมาจากตัวนี้นะครับ ผมก็วาดเสือเนี่ยไปหามาจากอินเทอร์เน็ตนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้กันก็มี กระดาษ Post-it นะครับ กระดาษ Post-it ธรรมดาเลยนี่แหละครับนะผมใช้มาตั้งนานแล้วยังไม่หมดเพราะว่าจริงๆก็ขี้เกียจวาดนะครับ ไม่ค่อยได้วาดเท่าไหร่นะ แล้วก็จะมีดินสอที่เอาไว้ร่างแบบนะครับ ยางลบที่เอาไว้ลบดินสอทีหลังนะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้วาดก็มีอยู่2สีนะครับ อันนี้เป็นของ Pilot นะครับ สีดำเนี่ยจะเป็น 0.38 นะครับ ขนาด 0.38 ส่วนสีแดงเนี่ยเป็น 0.7 ซึ่งจริงๆมันเสียแล้วเหมือนกันเขียนไม่ค่อยออกนะครับ แต่ว่าก็มีอยู่ด้ามเดียวก็เลยเอามาต้องมาใช้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับว่าวาดเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเคนะครับ
อันนี้ก็เป็นการเริ่มวาดรูปนะครับ ผมจะร่างแบบไว้ก่อนนะครับ ด้วยดินสอคร่าวๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆเริ่มเติมรายละเอียดทีละน้อยนะครับ โดยผมจะเริ่มวาดจากส่วนที่มันเป็นจุดเด่นของรูปนั้นก่อน ในที่นี้ก็คือดวงตานะครับ เพราะว่าถ้าเราได้จุดเด่นของรูปแล้วเนี่ยมันจะสามารถวาดส่วนอื่นๆต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับ มันก็จะดูเป็นโครงอะไรมากขึ้นนะฮะ ทีนี้ดวงตาเนี่ยมันจะต้อง พิถีพิถันหน่อยนะครับเราจะต้องวาดเงาที่อยู่ในดวงตาจะทำให้รู้สึกลูกตามันใสขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเริ่มวาดตรงจมูก เพราะว่ามันเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นจุดเด่นของหน้าของเสือตัวนี้ด้วยนะครับ ที่ผมเลือกวาดตรงนี้ก็เพราะว่าเป็นปีเสือนี่แหละครับ ก็เลยวาดเสือขึ้นมานะฮะ ทีนี้เรื่องของขนที่ผมวาดเนี่ย เวลาที่เราวาดในแต่ละส่วนเราจะต้องดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วย แล้วก็มาดู ภาพรวมด้วยนะครับ ว่าภาพรวมเนี่ยเราวาดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะหยุดเช็คเป็นช่วงๆนะครับ ว่าโอเคภาพรวมมันใช้ได้หรือยังนะฮะ ก็ถ้าเราลงรายละเอียดเยอะๆแล้วเราลืมดูภาพรวมเนี่ยบางทีมันออกมาแล้วมันไม่สวยนะครับ ก็คล้ายๆกับคนที่คิดอะไรเยอะจุกจิกจู้จี้นะครับ ลงรายละเอียดเยอะจนเกินไป แต่ว่าลืมดูภาพรวมว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดอะไรดีขึ้นเลยนะครับ ก็เสียเวลาเสียพลังงานเปล่าๆนะครับ อันนี้ก็เอามาใช้กับการวาดรูปเช่นกันนะครับ ส่วนต่างๆของพวกขนที่ผมวาดเนี่ยนะครับประการแรกก็คือว่าจะต้องมีความแข็งแรงของมือมากๆเพราะว่ามันใช้การเกร็งมือมากเลยนะครับดังนั้นจะต้องมีการหยุดพักเป็นช่วงๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามือล้ามากๆก็จะต้องพักไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวาดพลาดไปหมึกลงเยอะเกินลงเบาเกินอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะพลาดได้เพราะว่ารูปพวกนี้เราไม่สามารถที่จะลบได้นะครับเราก็ต้องวาดรวดเดียวหมดเลยนะครับ ผมก็จะมีเทคนิคก็คือ พอเราวาดขนไปสัก 2 3 4 5 ครั้งเนี่ยนะครับผมก็จะยกมือขึ้นมาเบาๆครั้งหนึ่งนะครับการยกมือก็เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันได้พักผ่อนเล็กน้อยแล้วก็กลับลงไปวาดใหม่แต่ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้แล้วมันยังไม่ไหวเนี่ยก็จะต้องพักแล้วก็ไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะเริ่มไล่สีแล้วว่าตรงไหนสีของเสือเนี่ยเขาจะมีสีเข้มกว่าผมก็จะเริ่มวาดจากตรงสีเข้มก่อนก็คือตรงสีดำหลังนั้นก็เป็นตรงสีน้ำตาลแต่ว่าเราก็ต้องมาดูว่าสีน้ำตาลเนี่ย มันลงแบบไหนแล้วเหมาะนะครับตรงที่เป็นสีขาวถ้าจะวาดแบบนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นรูปขาวดำนะครับ เราก็จะไม่ลงรายละเอียดตรงสีขาวมากนักไม่ฉะนั้นมันจะรกนะครับแล้วก็สีมันก็จะไปกลบกับสีที่มันเข้มกว่าได้นะครับเนื่องจากว่าปากกาแบบนี้เนี่ยมันไล่เฉดไม่ได้เหมือนดินสอนะครับ การที่จะไล่เฉดเนี่ยก็มีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งก็คือตะแคงปากกาลงให้เยอะๆนะครับการตะแคงปากกาลงเนี่ย มันก็จะสามารถทำให้เรา ทำเป็นแรงเงาได้บ้างนะครับแต่ก็จะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับก็จะต้องอาศัยน้ำหนักมือในการที่เราจะลงนี่แหละครับลงเบาเส้นก็เบาลงหนักเส้นก็หนักนะครับ ขนเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่วาดไปในทางเดียวกันตลอดนะครับคือจริงๆเช่นถ้าเราลากไปข้างหน้าเนี่ยบางทีเราต้องลากกลับหลังมาบ้างนะครับให้มันปนๆกันไปแล้วก็มีทิศทางของขนที่ ขนในธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่เรียงตัวสวยงามจะมีการ เปะซ้ายเปะขวาบ้างนะครับก็เราจำเป็นจะต้องวาดพวกนั้นเข้าไปด้วยทำให้มันเหมือนจริงมากขึ้นนะครับ ผมก็ไม่ได้วาดให้มันเหมือนกับรูปตัวจริงเป๊ะๆเลยนะครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมไม่ชำนาญขนาดนั้น ทีนี้พอมันวาดเหมือนจริงเป๊ะไม่ได้เนี่ยเราก็จะต้องมาดูและแนวทางการเลียนแบบการวาดขนเนี่ยมันเลียนแบบได้ยังไงนะครับผมก็จะดูรูปใหญ่ๆก่อนนะครับแล้วก็พอเราได้รูปแบบของขนแล้วเนี่ยเราค่อยเอามาวาดนะครับวาดเราก็พยายามหยุดเช็คเป็นระยะระยะนะครับอย่าวาดรวดเดียวเยอะๆนะฮะ ถ้าเราวาดรวดเดียวเยอะๆเนี่ยโดยลืมดูภาพรวมเนี่ยก็จะพลาดได้นะครับ อันนี้ผมก็เลยต้องมานั่งเช็คเรื่อยๆนะฮะ นี่จะสังเกตว่ามันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วผมก็จะมาต่อเติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตามส่วนต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ เนี่ยก็จะมาไล่ตามรายละเอียดละตรงบริเวณที่เป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะต้องมาไล่ตรงขอบให้มันนวลๆมากขึ้นนะครับ หนวดเราก็จะวาดจริงๆ ถ้าเราจะวาดหนวดสีขาวอะไรเนี่ยมันก็ทำได้นะครับ แต่มันจะเสียเวลามากผมก็เลยไม่เอา ก็เลยทำเป็นวาดหนวดสีดำนะครับ ถ้าจะวาดหนวดสีขาวนี่คือต้องวาดสีดำอยู่รอบๆหนวดนะครับ มันซึ่งยากกว่าเดิม พอเสร็จปุ๊บเราใช้ยางลบลบเอาเศษดินสอที่เราวาดออกไปให้หมดนะครับ เวลาลบเนี่ยต้องมั่นใจว่ามันแห้งแล้วนะครับหมึกมันแห้งไม่งั้นหมึกเราซึมได้นะครับแล้วก็วาดแล้วมันจะปืดได้นะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกๆอย่างนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปี 2022 นี้นะครับ สวัสดีครับ